เบิ่งอาจารย์พี่น้อง
สาธุสาธุเด้อ
ทะเบียนรถหยังเนาะ
ให้ถึงพระทุกผู้ทุกคนเลขตัวนี้ละซื้อง่ายๆ
581
อันนี้คืออาจารย์ต้องเอากลับแม่นบ่ค่ะ
581
ต้องเอากลับเนาะค่ะเนาะ
ต้องเอากลับครับมันเป็นโซ่ของเขามันให้เขาแล้วครับตัวนี้ครับ ครับ
อันนี้เป็นโชคเมื่อนี้อาจารย์ขี่รถคันใดมาพี่น้องเบิ่งซะก่อน
ขี่คันนั้นครับคันนั้น
อ๋อโอ้ขี่คันนั้นแม่นบ่
โอ้ขี่คันนั้น
ครับ ลอง
อาจารย์
ทะเบียนกันนะ
เอาสิเกตูสิตอบอาจารย์ตรงๆ
อ๋อ
ครับ
โอ้อันสิถามอาจารย์ตรงๆ คืออาจารย์ขี่รถตามหลังแม่นบ่
ครับ
อาจารย์เห็นปู่บุญมีนั่งอยู่ไส
ผู้มีไปเป็นน้ำเอามาครับน้ำมา
นั่นล่ะเห็นเพิ่นนั่งอยู่ไสนั่งดากรถมณฑการแม่นบ่
เพิ่นนั่งอยู่คันใด
ครับ
นั่นล่ะ
แม่นแม่นเพราะว่าเฮารถเฮาออกก่อน
อีหลี
ห้อยจะค่อยมนตการขนลุกหรือบ่
เพราะว่าเราเห็นอยู่
คนลุกนะครับ
เอาเจ
บ่
ครับ
ตูก็รู้สึก
เคยเป็นเด้ค่ะ
ครับ
ไอ้บุญธรรมเจ้าขับรถ
ขี่เข้ามา
อาจาร
มณฑการเจ้ารู้สึกหนักบ่
ย์เห็นก็เมื่อยไม่
โอ้ยก็สบายอยู่เด้ล่ะ
ได้อาจารย์ก็ได้
บ่หนัก
เมื่อยมาทางเลยแต่ไม่ตามาละเขาเขียนพันนี่ละวะเริ่มเขาเขียนพันนี่ละ
แม่นดีเพิ่นแผ่เมตตามาจาก
รุดจากหมู่บ้านมานี่ละครับ
จาก
อีดีได้บนเบาเล่นได้บนอาจารย์
โค้ง
แม่นบ่
รู้ได้ถามรถครับ
ตา
โอ้
นี่
โอ้
อาจารย์น้อยนี่
ตาม
พ่อเป็นคนขับรถ
คือเพิ่นบ่แม่นว่า
แม่น
อาจารย์แล้ว
คนเว้า
ผู้ขับ
ก็แผ่
เล่น
รถตาม
เมตตามานำเลย
ก็เฮ็ดอีหลี
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
พี่น้อง
เห็นอี
ก็
คือเราแผ่เมตตามานำทางเล่นบ่
ถ้าไผ บ่
แม่นครับ
เจ้าเห็นน้ำเล่าบ่เพราะว่าไฟดากไฟรถเจ้าสิแท่งใส่ดากรถมณฑการ
เคยเบิ่งคลิป ถ้าไผบ่เคยเบิ่งคลิปก็จะบ่รู้แต่ว่าอาจารย์ที่เป็นคนสื่อ
แม่นอยู่
แต่อาจารย์เราสิเห็นว่าตาไ
อาจารย์เบิ่งเลย ได้เลยค่ะ อันนี้ผู้มานำบ่นี่ค่ะผู้มานำ
อ้บุญมีนี่ไอ้บุญมีนี่เล่านั่งอยู่ดากรถมณฑการ
ผมบ่เห็นดอกแต่ว่าผมได้ยินเพิ่นว่านั่นโอ้เพิ่นมานำแล้ว
ก็เห็น
แผ่
เพิ่นก็
เป็น
เมตตา
เลยแผ่เมตตาขึ้นจังซี่นะ
เงาเงาล่างๆนี่แหละวะครับเห็นก็ได้นั่งอยู่ก็ได้
อืมอาจ
ผมว่าโอ้เพิ่นก็แผ่เมตตา
เราบ่เห็นนำอาจารย์
แต่ว่าเห็นแต่ว่าแผ่เมตตา
แผ่เมตตามานำรถแม่นบ่
แผ่เมตตาจริง แม่นอยู่
พอเดียวเห็นก็เลยเมื่อยอาจารย์ก็เลยเมื่อยลงอยู่
เพราะว่าขับรถนำก้น
อาจารย์ก็เลยเมื่อยเพราะถามอาจารย์ตั้งแต่ตอนที่บ่ทันได้แล้วแต่ว่าบ่อยากถาม
เลย แสดงว่าเพิ่นไปรัดเอา
ก็เลยคิดว่า
โอ
มันไป
อา
้
รัดเอา
จารย์ต้องเห็นเพราะว่ามณฑการขนลุกเจตูก็ขนลุกแต่เจตูบ่ปากย่านทีมงานย่านแต่เจตูรู้ว่ามีอันสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ทางหลัง
ครับ ครับ อาจารย์ได้ว่าโอ้ แค่ไม่ตากันนะอาจารย์ว่า
ก็เลยถามอาจารย์นี่แหละว่าอาจารย์ว่าเพิ่นไปรับนี่จังได้ก็ต้องแม่นนั่งอยู่ดากรถคือยังเจตูคิด
ครับ นั่งอยู่ หลังรถครับ
นั่น
เพราะว่าคันเฮามัน
ก็เห็นเป็นเงาๆละ
มองใดเอาอาจารย์ยางไปสิเอา มองใดดากรถมณฑการมองใด
จากรถคันใด
เอาคันนี้ครับ
นั่งอยู่นี่
ครับ
นี่ละ
ครับ
นั่งอยู่ดากรถนี่เห็นบ่ที่เพิ่นไปหับแม่นบ่ค่ะ
นั่งอยู่นี่นะครับแค่นี้แต่เห็นเงาๆนี่แหละครับเห็น
เพิ่นนั่งอยู่นี่
ไฟ รถคันนั้นส่องมาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
อาจารย์เห็นเลยบ่คะเพิ่นนั่ง
ครับครับ
แต่อาจารย์บ่กล้าเว้าย่านทีมงานย่าน
โมกล้าเว้ายันแต่ว่าอาจารย์เห็นเนาะอาจารย์ก็เมื่อยด้วย
นี่แต่ว่าเพิ่นไปนำ
เห็นแล้วก็เมื่อยอยู่
อาจารย์ย้ำมาให้ FC เฮี้ยงๆอีกรอบนึงเลยด้วย
ครับ
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละคือตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยชัดแจ๋วเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะ
หนักที่สุดก็คือ6393เนาะ
ครับ
ที่ว่าเพิ่นมาย้ำให้แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆคือ เราไปนั่งดากรถมณฑการมาคือเราไปหับอาจารย์
เลข3กับเลข6ก็เขียนคือกันเด้ครับเขาอยู่ทะเบียนรถก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
ยักษ์กลางคือกัน 3ก็ได้
มาเขียนค่ะเนาะค่ะเนาะเขียนงามอีหลี
คือกันงามเนาะจ้า
ครับ
736หรือว่า739แต่ว่าก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถของมณฑการนะคะจะเป็นทะเบียนนำโชคเหมือนคันก่อนนะคะของแอดมาก็ออก82คันนี้ก็ฝากไว้9635นะคะ
อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ
อ่ะสาธุสาธุสาธุอาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสาธุครับ